สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิป เกี่ยวกับ การจีบสาวเหรอ ก็ไม่ใช่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะบอกว่าเป็นคลิปเกี่ยวกับปัญหาครับ ปัญหาของวันวาเลนไทน์ จริงๆพอพูดถึงวันวาเลนไทน์เนี่ย ผม ระยะหลังมาเนี่ย ผมมักจะนึกถึง วาเลนติโน รอสซี่มากกว่านะครับ มากกว่าที่จะนึกถึงเซนต์วาเลนติโนนะครับ วาเลนติโน รอสซี่เป็นใคร ก็เป็นนักแข่งมอเตอร์ไซค์ ชาวอิตาลีนั่นเองเนาะ ซึ่งหลายๆคนก็คงจะ รู้จักกันอยู่แล้วนะครับ วันวาเลนไทน์เนี่ย ผมว่ามันเริ่มมีปัญหากับผมเนี่ย มา เมื่อราว 30 กว่าปีก่อน ตั้งแต่สมัยมัธยมนะครับ มันจะมี อะไรล่ะ มีความนิยมขึ้นมา มีกระแสขึ้นมานะครับ ว่ามันจะต้องพับดาวพับนก แล้วก็ทำบอร์ดเนาะ ทำกระดาน ที่ มีการตกแต่งรูปอะไรก็ไม่รู้แหละ ที่เป็นรูปอะครับ อ่ะ แล้วก็ ยังดีนะครับ ที่มันไม่ต้องมีดอกไม้ สมัยก่อนมันจะไม่ค่อยมีดอกไม้ครับ แต่มันก็มีนะ ซึ่ง ทั้งหมดเนี่ย ผมคิดว่าไอ้ของทั้งหมดพวกนี้ วัฒนธรรมอันนี้มันเป็นปัญหากับผมมาก ผมเบื่อมากเลย ผมไม่ชอบเลย คือจริงๆผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ วันสำคัญอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะ ซึ่งผมว่ามันก็ไม่สำคัญน่ะ ก็โดยเฉพาะวันวาเลนไทน์เนี่ยผมว่าแม่งตลกมากอะ เมื่อวานไปเดินตลาดครับ ก็เห็นเด็กๆมัธยมเขาก็มีหัวใจอะไรแปะกันนะ ผมก็นึกถึงแล้วก็ เฮ้ย โชคดีจริงๆที่กูผ่านจุดนั้นมาได้ คือผ่านไปแล้ว <laughs> ผ่านไปเลยนะ คุณลองคิดดูดิว่า คุณจะจัดการยังไงกับไอ้ขวดใส่ดาวอ่ะ ขวดใส่ดาว ขวดใส่นกอ่ะ ถ้ามันขวดหนึ่งก็ยังพอว่า 2 ขวด ก็ยังพอทน 3 ขวดก็ยังพอไหว แต่ถ้าแม่งมี 5 ขวด 7 ขวดเนี่ย ขวดหนึ่งมันก็จะประมาณนี้ครับ ประมาณบ้องไฟฉายเนี่ย มันจะอยู่ในขวดแก้วกันนะครับ แล้วก็จะมีฝาที่เป็นไม้อะ ส่วนมากจะเป็นฝาที่เป็นไม้อะ ซึ่งบางคนไปซื้อมาจากร้านเดียวกันแหละ แล้วข้างในก็จะมีไอ้ดาวไอ้นกตัวเล็กๆ เฮ้ยแม่ง เอาไปทำอะไรได้บ้างวะ แล้วมันก็จะทำเป็นหงิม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 เดินเอามาให้อะนะ แล้ว ผมไม่รู้ว่ามันคาดหวังอะไรกันอ่ะจะให้ผมเอากลับบ้านหมดทุกขวดแล้วผมจะขนกลับบ้านไปได้ยังไงแล้วผมจะเอากลับบ้านไปทำไม ฮะมันได้อะไรผมจะเอากลับบ้านไปทำไมไอ้ขวดดาวขวดนกเนี่ย แล้วเอากลับบ้านไปเนี่ยผมจะวางตรงไหนบ้านผมก็เล็ก ผมจะวางตรงไหน ถ้าปีหนึ่งได้5ขวด7ขวดเรียนอยู่4ปี28ขวด เหรอ20กว่าขวด เหรอแล้วมันจะทำยังไง เนาะ <coughs> คือ ไหนจะไอ้ กระดานนะครับกระดานที่มันมีศิลปะตัดแปะ คุณคิดว่าผมจะไปแต่งห้องเหรอฮะ มันไม่มีคุณก็เป็นคุณคุณไม่อยากเอาไปแต่งห้องคุณคุณก็ไม่ได้อยากจะได้ของพวกนี้แล้วมันทำมาผมก็ถนอมน้ำใจที่สุดละด้วยการเอาไปซ่อนไว้ แต่คราวนี้แม่งมาเจอ ว่าผมไม่เอากลับบ้านหรือผมอะไรก็ตาม แม่งก็โมโหแม่งก็ทะเลาะกัน ตอนพับแม่งนั่งช่วยกันพับด้วยนะ ทำเป็นช่วยกันพับอ้าวพอถึงเวลานั้นแม่งทะเลาะกันแล้ว ความผิดกลายเป็นความผิดผม ว่าผมไปให้ความหวังอีนั่นทำไม อีนี่ทำไม ก็คุยกับฉันอยู่ไปแล้วไปให้ความหวังมันทำไมเอ้า เนี่ยต้องทำให้เพื่อนเขาทะเลาะกัน เอ้ากูผิดอะไรวะกูอยู่ของกูเฉยๆเนี่ยกูไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วไอ้ดาวไอ้นกเนี่ยนะครับมันก็ แล้วมันก็ทะเลาะมันโมโห นะ พอมันผมไม่เอากลับบ้านเนี่ยผมก็เอาไอ้ขวดดาวขวดนกเปรตเนี่ยไปเก็บไว้ในตู้นะ มันก็เจอมันก็มารื้อไอ้ตู้เนี่ยแล้วก็เอาขวดดาวขวดนกเนี่ย ทุ่มทำลาย คุณเอ้ย ไอ้ดาวไอ้นกนี่เกลื่อนเต็มพื้นเลยซึ่งผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกนะแต่ผมสงสารไอ้คนที่เขาต้องมาเก็บมากวาดอะมัน แม่งไร้สาระ แล้วแม่งมันจะโมโหอะไรวะ มันจะคือมันจะมีปัญหาอะไรกับไอ้วันวาเลนไทน์เนี่ยผมไม่เข้าใจนะ ก็ ไม่รู้ระยะหลังเนี่ยมันมีไอ้ธรรมเนียมการให้ขวดดาวขวดนกขวดไอ้อะไรพวกนี้ไหม ผมว่าแม่งน่าเบื่อ ผมก็เลยไม่ค่อยชอบมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ ส่วน ไอ้ จริงๆเนี่ยธรรมเนียมอันเนี้ยเกี่ยวกับไอ้วันวาเลนไทน์เนี่ย ฝรั่งอิตาลีก็ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของเซนต์วาเลนไทน์เนี่ยก็ไม่ได้ไม่รู้เรื่องด้วยนะฝรั่งงงคืออะไรวะเซนต์วาเลนไทน์นี่คืออะไรวะ เราต้องรู้จักมันเหรอเซนต์วาเลนไทน์เนี่ยแต่ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นกับ ไต้หวัน เกาหลีก็ไม่ค่อยรู้จักนะญี่ปุ่นกับไต้หวันน่ะ รู้จักครับ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีธรรมเนียมที่เขาจะ ผู้หญิงเนี่ยเด็กผู้หญิงเนี่ยจะเอาช็อกโกแลตมาให้ ผู้ชายนะที่ชอบนะ ช็อกโกแลตแม่งก็ยังดีกับดาวกับนกอ่ะแม่งยังกินได้ไอ้ดาวกับนกแม่งกินไม่ได้นะมันไม่ใช่นกเป็นๆหรือนก หน้าเลี้ยงหรือนกอะไรเลยแม่งเป็นนกกระดาษอ่ะตัวเล็กๆกินก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ช็อกโกแลตแบบญี่ปุ่นดีกว่าซึ่ง ไต้หวันก็เป็นช็อกโกแลตเหมือนกันครับ ก็ยังดีกว่าก็ยังกินได้อ่ะ ซึ่งคุณก็จะไม่เชื่อเลยว่า ไอ้ปัญหาอันเนี้ยมันก็ไม่ใช่มีอยู่แค่ในประเทศไทยนะครับ คือตอนผมไปเรียนเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องการเอาช็อกโกแลตมาให้แล้วผมแม่งไม่กิน ก็คือกูกินจนไม่รู้จะกินยังไงแล้วช็อกโกแลตแม่งเยอะกูจะให้กูกินช็อกโกแลตแทนข้าวเหรอคือแม่งเยอะขนาดนี้กูต้องกินแทนน้ำแล้ว แล้วแม่งก็ทะเลาะกัน แล้วแม่งก็มาด่าผมว่าทำไมให้แล้วไม่กิน โหช็อกโกแลตแม่งเยอะพอผมบอกโอ้ก็เราได้ช็อกโกแลตเยอะมากเลยเรากินไม่ไหวเดี๋ยวเราจะเก็บไว้กินเนี่ย ทีหลังไม่ต้องไม่ให้แล้วไม่เอ้ากูขอมึงเหรอวะกูก็ไม่ได้ขอมึงเอามาให้เองมึงจะบังคับให้กูกินทั้งไปทันทีกูจะกินเขาไม่ได้ยังไง นะก็ ผมคิดว่า ผมก็เลยเฉยๆกับเทศกาลอะไรพวกนี้มัน ผมจะสนใจวันมาฆบูชามากกว่าเพราะว่าผมเป็นคนที่ธรรมะธัมโมมาก นะครับซึ่งก็อยู่ในช่วงเดียวกันมาฆบูชาเนี่ยก็คือวันเพ็ญเดือน3เดือน3ก็คือเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยแหละครับเพราะเดือน1คือเดือนธันวาเดือน2มกราเดือน3ก็กุมภา วันเพ็ญเดือน3ก็ประมาณ สัปดาห์ที่3ของเดือนกุมภานั่นเองนะ ก็อยู่ใกล้ๆกันส่วนวาเลนไทน์นี่เป็นประมาณช่วงกลางเดือนเนาะ มาฆะก็จะอยู่ถัดไปนิดหนึ่งนะครับ สำหรับผมเนี่ยผมให้ความสำคัญกับวันสำคัญทางศาสนาพุทธมากกว่านะแม้ว่าผมจะไม่ได้ให้ความสำคัญ นักก็เถอะนะแต่ก็ยังมากกว่าวันสำคัญ เกี่ยวกับเซนต์วาเลนไทน์นะผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนเป็นวันเซนต์วาเลนติโนรอสซี่มากกว่านะเพราะว่าเขาก็มีอะไรอะ สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการชนะการแข่งมอเตอร์ไซค์แบบมากมายมหาศาลพอๆกับมิคาเอลชูมักเกอร์นะครับ มิคาเอลชูมักเกอร์นี่เป็นใครเขาไม่ได้อ่านว่าไมเคิลชูมักเกอร์นะครับภาษาเยอรมันอ่านว่ามิคาเอล ชูมัคคะ นะ ตระกูลชูมักเกอร์เนี่ยก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่าเป็นคนทำรองเท้านะครับ shoemaker ชูมักเกอร์นะครับภาษาเยอรมันก็คือช่างทำรองเท้าเนี่ย ส่วนแต่จริงๆแล้วพ่อของมิคาเอลชูมักเกอร์ก็ไม่ได้ทำรองเท้านะครับ พ่อของมิคาเอลชูมักเกอร์เป็นภารโรงอะไรพวกนี้ อยู่ที่สนามแข่งรถโกคาร์ท ไม่เกี่ยวกับวันวาเลนไทน์แล้วก็ไม่เกี่ยวกับวาเลนติโนรอสซี่เลยเอาเป็นว่าวาเลนติโนรอสซี่เนี่ยถ้าเราจะเปลี่ยนกันใหม่ดีไหมว่าวันวาเลนไทน์เนี่ยเราจะเปลี่ยนมาเป็นวันวาเลนติโนรอสซี่แล้วเราก็อาจจะแทนที่ว่าจะให้หัวใจ นกอะไรพวกนี้เราก็อาจจะให้ รถมอเตอร์ไซค์อะไรแบบนี้แทนเนาะเป็นไม่ใช่มอเตอร์ไซค์แบบสูบเดียวเล็กๆนะแบบเป็น4สูบอะไรแบบนี้ชอบใครก็ซื้อมอเตอร์ไซค์4สูบให้ เท่ๆนะ ดีกว่าไหม หรืออ่ะขี้หมูขี้หมาก็เสื้อขี่มอไซค์หมวกกันน็อกอะไรก็ยังดีกว่านะผมว่ายังใช้ทำอะไรได้มากกว่า เราว่าพอนะครับไอ้นกไอ้ดาวไอ้กระดานไอ้ช็อกโกแลตอะไรเนี่ย คุกกี้ทางไต้หวันเขานอกจากช็อกโกแลตแล้วจะมีคุกกี้ครับ
อย่าไปเปลี่ยนคนอื่น
คุณเมียเขาบ่นอะไรไม่ทราบครับเขาไม่ค่อยชอบฟังเรื่องพวกนี้
อย่าไปเปลี่ยนคนอื่น
อย่าไปเปลี่ยนคนอื่นเอาผมไม่ได้เปลี่ยนครับผมก็แค่เสนอว่า ไอ้ช็อกโกแลตไอ้ดาวไอ้คุกกี้ไอ้นกไอ้กระดาน <laughs> กระดานเนี่ยผม กระดานเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมว่า แม่งอุบาทกว่านกกับดาวอีกนะคือ แม่งไปแอบถ่ายสมัยก่อนมันไม่มีกล้องดิจิตอลนะ แม่งต้องไปเป็นกล้องฟิล์มแล้วแม่งไปแอบถ่ายรูปผมมาตอนไหนก็ไม่รู้ เหี้ยรูปทุเรศทุเรศแบบ ใส่ชุดลูกเสืออะไรแบบเนี้ยเหี้ยแม่งเห็นแล้วอะไรของมันวะ เหนื่อยครับเหนื่อยผมเหนื่อยกับไอ้วันพวกนี้มากเลยคือผมแบบ เอาแล้วมึงเอ้ย เอาแล้วกูเห็นมึงเริ่มพับกันละ ใครจะเป็นตัวโชคร้ายเนี่ยที่จะต้องได้ไอ้นกไอ้เปรตพวกเนี้ย นั่งช่วยกันพับเนี่ยพับกันเฮ้ยช่วยกันพับ พอนั้นเสร็จแม่งทะเลาะกัน พระลามมาถึงผมไปให้ความหวังมันทำไม มันก็ไม่เจียมตัวเลย อะไรของแม่งวะกูผิดตรงไหนวะ กูก็อยู่เฉยๆเนี่ย อ่ะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ